안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราว มาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ BABYMONSTER นะครับเริ่มกันเลยกับเรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือน้องแพรนั่นเองนะครับหรือว่า PHARITA ตอนนี้เนี่ยรูปภาพของ PHARITA ถ่ายรูปคู่กันนะครับกับของขวัญหรือว่าเซอร์ไพรส์นั่นเองที่บ้านหรือว่าครอบครัวของ PHARITA นั้นเนี่ยจัดขึ้นให้น้องนะครับเพื่อเป็นการ congratulation สำหรับการที่จะได้เดบิวต์เป็น BABYMONSTER แบบเต็มตัวแล้ว 100% แล้วหลังจากที่เป็นเด็กฝึกมานาน แล้วก็ต้องเก็บเรื่องราวนี้ไว้นานเลยนะครับครั้งนี้ที่น้องแพรเนี่ยกลับมาที่บ้านที่ประเทศไทย ทางคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ได้จัดเซอร์ไพรส์นะครับให้กับน้อง PHARITA เป็นลูกโป่งเป็นข้อความว่า congratulations PHARITA BABYMONSTER นั่นเอง น้องแพรเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปกับคุณแม่ด้วย แล้วก็ถ่ายรูปกับลูกโป่งนี้ด้วยนะครับ น่ารักมากเลย ฉากหลังเนี่ยก็เป็นวิวที่สวยมากๆนะครับ ให้ feel คุณหนูคุณใจสุดๆ ลูกโป่งก็มีความหรูหราเหมาะกับ PHARITA มากๆเลยนะครับ เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์จากคุณแม่และครอบครัวที่น่ารัก เต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็ความใส่ใจที่มีต่อลูกสาว ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ PHARITA เนี่ยจะเติบโตมาแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างอยู่เสมอแบบนี้ อยู่ในวงเนี่ยก็จะคอยใส่ใจดูแลทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่หรือว่าน้องเองก็ตาม โดยเฉพาะชิกิต้าเนี่ยน้อง PHARITA เองก็คอยใส่ใจดูแลอยู่ไม่ห่างเลย เป็นรูปที่สวยน่ารักแล้วก็ดูอบอุ่นมากเลยนะครับ สวยก็คือ PHARITA น่ารักก็คือบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในนี้มีความน่ารักของครอบครัว ความน่ารักของ PHARITA ความน่ารักของลูกโป่งอบอุ่นไปด้วยความใส่ใจความรักต่อครอบครัวที่มีให้กับ PHARITA นะครับเป็นเด็กที่เติบโตมาได้มีคุณภาพจริงๆ นอกจากนั้นแวะมาอัปเดตความปังสถิติของ BABYMONSTER กันนะครับ กับยอด Subscribe บน YouTube ของ K-pop Group Gen 4 นั่นเองที่สามารถสร้างยอดซับนะครับได้สูงสุดในสัปดาห์นี้บนแพลตฟอร์ม YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการนับรวม K-pop Gen 4 ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Girl Group หรือว่า Boy Group เองก็ตาม BABYMONSTER นะครับอยู่ในอันดับที่ 6 ติด Top 10 เลยนะครับสำหรับยอด Subscribe ที่เพิ่มขึ้นมาในสัปดาห์นี้บน YouTube มากที่สุดเป็นอันดับที่ 6 นะครับ กับยอดประมาณ 40,000 กว่าๆเลยนะครับ อยู่ในอันดับที่ 6 ของทั้ง Boy Group และ Girl Group จาก Generation ที่ 4 แต่ว่าเป็นวงที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเลยนะครับ สุดยอดมากๆ รอปังสุดๆ ก็คือเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยความปังวิ่งเข้ามาหาเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ย BABYMONSTER เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว มีฐานแฟนคลับที่หนาแน่น แล้วก็พร้อมที่จะเดบิวต์ปังๆไปเลย ถ้าหากมีเพลงปล่อยออกมาปุ๊บเนี่ยแฟนคลับคือช่วยแน่นอนนะครับ ช่วยทั้งโปรโมท ช่วยทั้ง support ช่วยทั้งฟังเพลง และยังขายเด็กๆเบมอนให้กับแฟนๆอื่นๆ เพื่อที่จะตกเข้าด้อมเพิ่มได้อีก บอกเลยว่าการเติบโตของ BABYMONSTER เนี่ยจะก้าวกระโดดขึ้นไปมากแน่นอน นี่ก็เป็นเรื่องราวของเบมอนที่เรานั้นนำมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลย ใครคิดถึงเบมอนกันบ้างรอคอนเทนต์ใหม่ๆของสาวๆเบมอนกันอยู่หรือเปล่ามาบอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้ครับทุกคนไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ สวัสดีครับ อันยอง